สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องถูกคุณไสยถูกทำของใส่ถูกผีเข้าเจ้าสูนที่เข็ดที่ขวาง ที่บ้านอโคจรมีสิ่งไม่ดีในบ้านผีสางนางไม้มารบกวน บ้านที่มีผีที่มีสามแยกอะไรก็ตาม ที่มันเข็ดมันขวางทางอีสานเขาเรียกเข็ดขวาง ผมอยู่จังหวัดหนองคายครับ ทักมาปรึกษาได้ ค่ารักษา ผมเอาตามศรัทธาครับ แล้วแต่ท่านจะให้ไม่ให้ ให้เท่าไหร่ก็ช่าง ผมไม่สนใจ ขอแค่อยู่ใกล้ๆก็พอจะได้ไปง่าย จะได้ไม่เสียค่าน้ำมันรถเยอะ ถ้าพามาได้ก็พามาครับ ที่บ้าน อยู่ที่อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย ถ้าให้ผมไปรักษาที่บ้านก็ได้ครับ แต่ขออย่าเกินร้อยโลนะครับ ถ้าร้อยโลขึ้นไปผมเอาสามพันขึ้น เพราะว่ามันไกลอันตรายขี่รถ ฝากด้วยนะครับ ที่ไหนรักษาไม่ได้ที่นี่รักษาได้ครับ ถ้าผมรักษาไม่ได้ค่าครูทั้งหมดที่ท่านเอาให้ผมคืนให้หมดเลยครับ บาทเดียวก็ไม่เอา ดอกไม้ดอกเดียวก็ไม่เอา ถ้ามันไม่หาย ฝากไว้ด้วยครับ